Pressure Switch ปั๊มน้ำอัตโนมัติเสีย เปลี่ยนได้เลยหรือไม่ และมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไร วันนี้ผมมีคำตอบให้ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify นะวันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง pressure switch ของปั๊มน้ำอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามาใต้คลิปนะครับผมว่า เวลา pressure switch ปั๊มน้ำอัตโนมัติเสียเนี่ยเราซื้อมาใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะมันเกิดจากอะไรนะครับผมก่อนอื่นนะผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า pressure switch นะครับนี่นะครับมันเป็นอุปกรณ์จำเป็นในการช่วยให้ปั๊มน้ำอัตโนมัติของเราเนี่ยทำงานเป็นออโต้นั่นเองนะครับตัดต่ออัตโนมัตินั่นเองนะครับผมซึ่งการเลือกซื้อนะครับถ้าเรามั่นใจว่ามันเสียแล้วเนี่ยครับวิธีการเลือกซื้อนะไม่ใช่ว่าเราจะบอกคนขายว่าไปซื้อ pressure switch โดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับผมอันนั้นไม่ได้นะครับผมจะทำให้เสียตังค์ฟรีนั่นเองนะครับผมหลักการเลือกซื้อนะครับ pressure switch นะให้เราดูตรงที่ฝานะครับผมนี่ ตรงฝา pressure switch นะครับทุกตัวทุกรุ่นนะครับมันจะมีบอกนะครับบางรุ่นก็อาจจะบนฝานะครับบางรุ่นอาจจะติดข้างฝานะครับผมให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ตัวเลขอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับตรงนี้มันจะบอกว่าค่า on กับค่า off นะครับอย่างตัวนี้เป็นของ Mitsubishi นะครับผมค่า on อยู่ที่ สองจุดสี่ ค่า off อยู่ที่ สองจุดแปด เห็นไหมครับตรงนี้นะครับใช้กับปั๊มประมาณขนาดประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์ตรงนี้นะครับของ Mitsu นะครับนะครับผมอย่างรุ่นนี้ นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นปั๊มขนาดเล็กนะครับผมนี่นะตัวนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้ ติดอยู่ข้างฝาเห็นไหมครับค่า on อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับค่า off อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่กิโลต่อตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับมันจะบอกสเปคอยู่ ค่าตรงนี้มันก็คือค่าแรงดันนะครับค่าแรงดันในการตัดและก็ต่อให้ปั๊มทำงานนั่นเองนะครับผมการเลือกซื้อเนี่ยถ้าเราซื้อผิดสเปคมาอย่างตัวนี้นะครับผมนี่นะอย่างตัวนี้นะครับตัดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่ตัดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เวลาปั๊มทำงานแล้วเราปิดปิดก๊อกน้ำเนี่ย ปั๊มน้ำมันจะทำแรงดันให้ถึง หนึ่งจุดสี่ มันถึงจะตัดนะครับผมสมมุติว่าถ้าเราไปไปซื้อนะสมมติมันเสียเนี่ยถ้าเราเลือกซื้อตัวนี้มานะครับเอาของมิซูมาใส่อย่างเงี้ยสมมุติว่านะครับผมนี่นะอ่าสเปคของเดิมมันเราไม่ได้ดูเราซื้อมาเนี่ยนะครับผมไม่ได้ดูนั่นเองตรงนี้มัน หนึ่งจุดสี่ แต่เราเอาตรงนี้ สองจุดแปด ไปใส่นะครับสองเท่าเห็นไหมครับแล้วปั๊มรุ่นเล็กนะครับขนาดนี้นะครับผมมันมันไม่สามารถทำแรงดันได้ สองจุดแปด นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปมันไม่ตัดแน่นอนนะครับปั๊มรุ่นเล็กรุ่นนี้นะครับมันทำแรงดันไม่ได้นะครับมันเกินสเปคนั่นเองนะครับอันนี้เข้าใจเลยนะผมว่าหลักการเลือกซื้อนะให้ซื้อนะครับ ให้ดูตรงสเปคนะครับแล้วก็ไปบอกคนขายหรือไม่ก็ ถอดตัวเก่าเนี่ยไปเทียบซื้อได้นะครับผมการเลือกซื้อ pressure switch นั่นเองนะครับโอเคแล้วหลายๆคนก็อาจจะถามว่าแล้วอาการเสียเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเสียนะครับผมอาการเสียทั่วไปนะครับผมก็ง่ายๆเลยก็เปิดดูนะครับก็สังเกตดูภายนอกก่อนว่าพวกสปริงพวกหน้าสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสนิมมันเป็น อยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่านะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลองใช้ดูก็ได้นะผมนี่นะ ลองกดดูเนี่ยใช้ไขควง หรือว่าเหล็กนะครับที่มันไม่แหลมนะครับผมลองดันดูก็ได้นะผมสังเกตตรงนี้นะเห็นไหมดูนะปึ๊บ เนี่ย เนี่ย คือลองกดดูถ้าถ้ามันลั่นดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่อันนี้ก็คือว่าไอ้สปริงอะไรยังถือว่าเออพอใช้งานได้อยู่ทีนี้ บางครั้งนะครับผมบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ pressure switch นะครับผมอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวปั๊มเราก็ได้เพราะฉะนั้น pressure switch เนี่ยมันทำงานด้วยแรงดันนะครับแรงดันของปั๊มนะครับผมปั๊มน้ำในถังน้ำเนี่ยนะมันส่งแรงดันขึ้นมานะครับผม มันอยู่ที่ปั๊มเราด้วยนะครับผมบางทีปั๊มเราใช้งานมาหลายสิบปีนะครับซึ่งปกติใหม่ๆเนี่ยมันสามารถทำแรงดันได้นะครับผมแต่พอใช้งานเป็นนานๆมันก็อาจจะเป็นพวกประเก็นหรือว่าชุดซีลชุดใบพัดอาจจะเสื่อมสภาพใบพัดสึกมันไม่สามารถทำแรงดันได้เท่าเดิมนั่นเองก็เป็นมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมที่ว่าปั๊มเราทำแรงดันได้ไม่ถึงนะครับผมและถ้ามันไม่ตัดนะครับถ้าปั๊มเราใช้งานมานานๆแล้วนะครับหลายสิบปีเนี่ยถ้ามันไม่ตัดนะครับผมก็อย่าเพิ่งฟันธงว่ามันเสียนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะนะครับทำการปรับจูนได้นะครับตรงนี้นะครับผมหลายๆคนก็ อาจจะยังไม่ทราบนะครับผมนี่นะตรง pressure switch นะครับตรงหัวตรงนี้นะครับมันจะมีเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นหัวไขควงแบนและแฉก นะครับสามารถ adjust ปรับค่าแรงดันได้นะครับบางทีอย่างที่บอกนะครับปั๊มน้ำเราใช้งานมาหลายสิบปีเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพคือว่าชุดประเก็นชุดซีลน่ะมันอาจจะสึกหรอไปนะครับผมอาจจะทำแรงดันไม่ได้นิดหน่อยนั่นเองนะผมคือเอ่อไม่มันไม่ตัดนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องอาจจะมีการปรับจูน pressure switch ตรงนี้ช่วยนะครับผมในการปรับจูน pressure switch นะครับผม ที่สำคัญเลยนะครับต้องใช้ไขควงที่ว่า ไขควงนะครับผมไขควงที่ดีๆหน่อยนะครับปากดีๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเอาไขควงที่ว่ามันไม่ดีมานะครับผมเนี่ยหมุนไปนะครับผมที่สำคัญเลยถ้าหัวน็อตตรงนี้รูดนะครับผมเสียเลยนะครับผมมันปรับไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเลือกไขควงที่เหมาะสมนั่นเองนะครับผมโอเคนะอ่าก็ตรงนี้ผมจะบอกเบื้องต้นอีกทีนะครับผมในการปรับจูนนะครับ adjust pressure switch ตรงนี้นะครับผมถ้าหมุนซ้ายนะครับผม หมุนซ้ายเนี่ยพูดภาษาง่ายๆคือหมุนซ้ายถ้าหมุนซ้ายนะครับผมทวนเข็มนะครับหมุนซ้ายทวนเข็มเนี่ยตั้งแรงดันให้อ่อนนะครับผมตั้งแรงดันให้อ่อนนะครับผมถ้าหมุนขวาเนี่ยตั้งแรงดันให้แข็งนะครับผมเพิ่มแรงดันมันนั่นเอง ยกตัวอย่างสมมุติว่ามันไม่ตัดเนี่ยให้เราหมุนซ้ายคลายไปเรื่อยๆนะครับคือตั้งแรงดันให้อ่อนสมมุติว่า ปั๊มทำงานเนี่ยนะครับ มันไม่ตัดสักทีเนี่ยเราเราตั้งให้มันตัดเร็วเนี่ยก็หมุนทางซ้ายหรือว่าทวนเข็มนั่นเองนะครับหรือว่าปั๊มที่ ตัดเร็วเกินไปสมมติว่าปั๊มน้ำขึ้นชั้นสองหรือชั้นสามนะที่สูงนั่นเองมันตัดมันตัดก่อนนะครับปั๊มน้ำน้ำยังไม่ทันไหลมันตัดแล้วก็หมุนไปทางขวาหรือว่าตามเข็มนาฬิกาให้มันแข็งขึ้นหรือว่าให้มันเพิ่มแรงดันมันนั่นเองนะครับผมโอเคนะตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ pressure switch นะครับ การเลือกซื้อวันนี้นะครับผมก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับเกี่ยวกับ pressure switch นั่นเองการเลือกซื้อนะครับผมสังเกตดูดีๆนะครับผมดูสเปคให้ตรงซื้อมาให้ตรงนั่นเองจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify นะครับเพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ